เด็กหลอดแก้วก็คือการปฏิสนธิภายนอกร่างกายนะคะนำเซลล์ไข่เซลล์อสุจิมาปฏิสนธิภายนอกร่างกายแล้วจึงนำย้ายกลับเข้าไปฝังในโพรงมดลูกเพื่อให้เกิดการฝังตัวต่อไปในปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าภาวะมีบุตรยากเนี่ยพบได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่สมรสทั่วไปนะคะสาเหตุของภาวะมีบุตรยากค่ะก็ต้องดูจากทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะโดยในรายละเอียดเนี่ยผู้หญิงก็จะต้องดูตั้งแต่มดลูกรังไข่ว่ามีปัญหาที่จุดไหนผู้ชายก็ต้องมีการตรวจน้ำเชื้อว่าคุณภาพน้ำเชื้อเป็นยังไงถึงจะทราบว่าสาเหตุเกิดจากที่ไหนการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยก่อนอื่นก็คือต้องเตรียมตัวร่างกายให้พร้อมก่อนในการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายกินอาหารให้ครบห้าหมู่และสิ่งที่สำคัญก็คือการรับประทานวิตามินโฟเลตก่อนการเข้ารักษาการมีบุตรยากนะคะภาวะแทรกซ้อนระหว่างการรักษามีบุตรยากผู้หญิงจะได้รับฮอร์โมนกระตุ้นไข่เป็นฮอร์โมนขนาดสูงอาจจะทำให้มีผลข้างเคียงเช่นการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะตึงคัดเต้านมอืดแน่นท้องซึ่งอาการเหล่านี้จะไม่รุนแรงนะคะหลังจากมีการเจาะไข่ออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการเรื่องของปวดหน่วงท้องน้อยได้นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่รุนแรงเช่นเดียวกันนะคะข้อระวังเนี่ยก็คือแนะนำให้พักเยอะๆในช่วงที่ได้รับการฝังตัวไปแล้วประมาณ สามถึงห้า วันหลังจากที่รับการฝังตัวอ่อนนอกนั้นก็คือสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องของสุขภาพอะไรโดยรวมจากการทำเด็กหลอดแก้วจากข้อมูลในปัจจุบันนะคะภาวะมีบุตรยากเนี่ยจะวินิจฉัยก็ต่อเมื่อคู่สมรสใช้ความพยายามในการมีบุตรเต็มที่แล้วนะคะหนึ่งปีเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จก็จะได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะมีบุตรยากการทำเด็กหลอดแก้วนะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นอัตราความสำเร็จโดยรวมสำหรับในครอบครัวค่ะต้องการมีบุตรเมื่ออายุมากขึ้นนะคะซึ่งพอผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะมีบุตรยากเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยให้คนไข้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แข็งแรงมีลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงได้เนี่ยก็เป็นความภูมิใจหนึ่งในฐานะที่เป็นหมอรักษามีบุตรยากค่ะ